ก็วันที่ แปด เดือน แปด ที่ผ่านมาใน Shopee ผมก็ได้มาสั่งไมค์มาใหม่นะครับ ก็คือตัวไมค์ Fifine เค หกเก้าศูนย์ นะครับ ก็วันนี้ก็คงจะมารีวิวนั่นแหละ แต่ <laughs> ผมก็ได้ขายไมค์ Razer Silent X ที่ได้ยินเสียงกันมาในทุกคลิปทิ้งไปแล้วเนาะ ก็อยากพัฒนาคุณภาพเสียงของตัวเองเนาะ มันอาจจะฟังลื่นหูขึ้นมั้งไม่แน่ใจแต่ก็นั่นแหละ ซื้อมาจบๆไปนะครับ เดี๋ยวสำหรับไมค์ Fifine เค หกเก้าศูนย์ ตัวนี้จะเป็นยังไงก็มารับชมกันเลยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นรีวิวแบบผมรีวิวอะนะ ไม่ได้ลงลึกเรื่องรายละเอียดสเปคบ้าง ก็จะแปะสเปค แล้วก็แปะลิงก์ Shopee อะไรไว้ให้ไปซื้อกันนะ โอเค งั้นก็ไปดูเลยครับสำหรับหน้ากล่องของไมค์ตัวไมค์ Fifine เนี่ยก็จะมีรูปยิ้มกับรูปไมค์อยู่นะครับ ผมชอบดีไซน์กล่องเนาะ ที่ผมพูดถึงตอนนี้คือกล่องนอกนะ ผมชอบดีไซน์กล่องนะ มาดูมินิมอลเดียวมาดูน่ารักดูเป็นมิตรดีนะครับ ก็หลังจากถอดปลอกนอกออกมานะครับ เราก็จะเจออ่ากล่องอีกชั้นหนึ่ง ซึ่งจะเขียนว่า Fifine ผมชอบฟอนต์มากเลย จริงๆนะ ผมชอบแบบความ clean แล้วก็ฟอนต์มากเลยเนาะ มันสวยดี ดูพรีเมียมนะครับ แล้วหลังจากนั้น หลังจากเราเปิดกล่องอีกชั้นมานะครับ เราก็จะเจอคู่มืออ่า Fifine เค หกเก้าศูนย์ User Guide นะครับ มันซึ่งมันยาวมากเลยเนาะ คือมันยาวจริงๆ ก็คนไทยอะนะครับ ก็ไม่ค่อยอ่านคู่มืออยู่แล้ว ก็ถ้าไม่อ่านคู่มือก็แนะนำให้ไปดูรีวิวนะครับ จากช่องต่างๆ ผมขอแนะนำช่อง ilovetogo นะครับ จริงๆก็มีหลายช่องหลายที่ผมดู หลังจากดึงโฟมแล้วก็ตัวตัว User Guide ออกนะครับ เราก็จะเจอตัวไมค์ละอ่ะสำหรับในช่วงโฟมที่เจอตัวไมค์แล้วเนี่ย เราก็จะมีกล่อง ยู เอส บี แล้วก็อะแดปเตอร์ไว้ต่อขาตั้งไมค์นะครับ แล้วก็ตัวเอกของเราเลยก็คือไมค์ Fifine เค หกเก้าศูนย์ นะครับ เออลืมบอกสำหรับเสียงตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็คือตอนนี้ใช้ตัวไมค์ Fifine เค หกเก้าศูนย์ อยู่นะครับ ก็เป็นเสียงดิบไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ แล้วก็เปิดเสียงเบาๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้เสียงด้านรอบๆเนี่ยดังใช้ได้แล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็นไมค์ condenser เนาะ ไมค์ condenser จะไวต่อเสียงนะครับ ก็สำหรับเรื่องของกล่องและการดีไซน์นะครับ ก็เออพูดถึงการดีไซน์ก็ไม่ได้ดิ เพราะว่าผมไม่ได้พูดถึงการดีไซน์มากกว่านั้นขนาดนั้นเนาะ ก็เรื่องของกล่องก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวไมค์กันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก็สำหรับไมค์ Fifine ตัวนี้นะครับ จะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยเนาะ สำหรับด้านหน้าเนี่ยจะมีคำว่า Fifine อยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อแบรนด์ถูกหรือเปล่านะ ก็มัน Fifine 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 ก็ไม่แน่ใจนะแต่ผมขอเรียกว่าไมค์ Fifine แล้วกันเนาะสำหรับด้านหน้านะครับก็จะเห็นว่าจะมีแสงสีเขียวบน ปุ่มเล็กๆปุ่มหนึ่งอยู่นะครับก็ มันจะแสดงว่าไมค์กำลังทำงานอยู่นะครับปุ่มด้านใต้แสงสีเขียวนี่คือปุ่ม mute ไมค์นะครับเราสามารถกด mute ไมค์ได้เนาะ พอกดปั๊บ แสงก็จะเป็นสีแดงเนาะแล้วด้านล่างของปุ่ม mute ไมค์นะครับก็จะเป็นตัวเพิ่มลด volume เสียงของหูฟังที่เราใช้มอนิเตอร์เสียงอยู่นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวด้านล่างไมค์นะครับ ตรง ตูดไมค์เนี่ยก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ ตัวเสียบ หูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มั้งไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยจะใช้พอร์ตนี้เนาะ สำหรับไมค์ตัวนี้เนี่ยต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าสำหรับไมค์ Fifine เค หกเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับก็เป็นไมค์ที่สามารถเสียบ หูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงได้ใช่ไหมแต่ การเสียบเพื่อมอนิเตอร์เสียงเนี่ยสำหรับไมค์ตัวนี้ก็ยังมีการ delay อยู่นิดนึงนะครับแต่มันจะเป็นการ delay ที่น้อยมากๆเนาะมันเป็น low latency เนาะมันไม่ใช่แบบ non latency หรือว่าไม่มีการ delay เลยเนาะมันจะมีการ delay อยู่บ้างนิดนึงแต่สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่แบบผมนะครับที่ไม่ได้จริงจังอะไรมากเนาะ ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็อาจจะไม่รู้สึกนะครับว่ามันมีการ delay หรือ อะไรพวกนี้เนาะแต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ใช้การมอนิเตอร์เสียงอยู่แล้วนะครับ ก็สำหรับเรื่องการ delay ก็ประมาณนี้เนาะถ้าพูดผิดก็ขอโทษด้วยแล้วกัน สำหรับช่วงด้านหลังของไมค์นะครับก็จะมี ตัวเพิ่มลด gain เสียงของไมค์นะครับก็เราสามารถเพิ่มลดเสียง volume ของตัวไมค์ได้เลยที่ด้านหลังนะครับแค่แค่หมุนเนาะแล้วก็อีกตัวก็คือการปรับ pattern เสียงนะครับ สำหรับ pattern เสียงของไมค์ Fifine เค หกเก้าศูนย์ ตัวนี้นะครับก็จะมีอยู่สี่ pattern นะครับก็ สำหรับตัวแรกก็จะเป็นสเตอริโอนะครับแล้วก็ตัวที่สองเนี่ยจะเป็น cardioid เนาะน่าจะใช้สำหรับพอดแคสต์แล้วพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนาะ ก็สำหรับเสียงตอนนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือ cardioid นะครับจะรับเสียงเป็นรูปหัวใจแคบๆเนาะ แล้วโหมดที่สามก็คือ Omni Directional เหรอก็เป็นโหมด Omni เนาะ แล้วก็โหมดสุดท้ายนะครับก็เป็น Bi Directional มั้งก็ถ้าออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยครับก็จะมีอยู่สี่โหมดก็จะมีอยู่สี่โหมดประมาณนี้นะครับ วัสดุของตัวไมค์ตัวนี้นะครับขาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำมาจากเหล็กเนาะก็จริงๆก็น่าจะทำมาจากเหล็กทั้งตัวเลยเนาะเพราะว่าผม มันไม่มีส่วนที่เป็นพลาสติกเลยคือจับตรงไหนไฟก็ดูดเพราะว่าบ้านผมไม่ได้ต่อสายดินเนาะก็ ถ้าใครไม่ได้ต่อก็ระวังกันวางกันด้วยนะผมโดนไฟดูดจนชินละ คือถ้าตายก็คงตายเพราะไฟนี่แหละเนาะ <laughs> ประมาณนี้สำหรับตัวไมค์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะไปทดสอบเสียงในแต่ละโหมดให้ดูนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมก็กำลังจะทดสอบไมค์นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในโหมดสเตอริโอนะ ตอนนี้ระยะห่างไมค์กับปากผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ไม่ไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ ก็เกือบใกล้ปากนะ ก็น่าจะได้เสียงที่ดีที่สุดนะครับ นี่คือเสียงของสเตอริโอนะครับ เดี๋ยวผมจะดีดนิ้วเพื่อทดสอบเสียงไมค์เนาะ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหลังละ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือเสียงของสเตอริโอเนาะ โอเค และนี่คือโหมดต่อมานะครับ ก็คือโหมด Omnidirectional นะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้เนาะ จะเป็นเสียงที่เอ่อรับรอบด้านเนาะครับ เดี๋ยวผมจะดีดนิ้วเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับโหมด Omni เนาะ โอเค แล้วโหมดต่อมาก็คือโหมดอ่า cardioid เนาะ หรือเปล่า ใช่แหละ น่าจะ cardioid เนาะ ก็คือโหมดนี้ก็คือที่ท่านผู้ชมได้ฟังผมพูดมาทั้งคลิป ผมก็ใช้โหมดนี้นี่แหละเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะดีดนิ้วเหมือนเดิม โอเค ด้านหลังละ ด้านข้าง ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือโหมด cardioid เนาะ และนี่คือโหมดต่อมานะครับ ก็คือโหมด bidirectional นะครับ ก็คือโหมดที่อ่าไว้ใช้นั่งสัมภาษณ์เนาะ ได้ยินเสียงฝั่งผมพูดแล้วก็ฝั่งตรงข้ามกับไมค์นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะดีดนิ้วเหมือนเดิมเนาะ เริ่มจากด้านหน้าแล้วก็วนเหมือนเดิม นี่คือด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ นี่คือโหมด bidirectional นะครับ test ไมค์เลเซอร์เนาะ โอเค ก็มาสรุปกันดีกว่าเนาะสำหรับไมค์ Fifine K หกเก้าศูนย์ ป่ะ มีตัว K ไหม หรือว่า Fifine หกเก้าศูนย์ อย่างเดียว ไม่รู้ลืมแล้ว ก็ Fifine ตัว เค หกเก้าศูนย์ เนี่ย ผมจะเรียกว่า เค หกเก้าศูนย์ นะ ไม่รู้ว่ามีตัว K หรือเปล่า ลืม ลืมชื่อรุ่นแล้ว เขาไม่ได้จ่ายเนาะ ให้ผมมารีวิวคลิปนี้ ก็เป็นคลิปที่นึกว่าจะยาวกว่านี้นะ แต่ก็สั้นใช้ได้นะ ประมาณ สิบ นาที สิบเอ็ด นาทีนะ ก็คือ <laughs> นึกว่าจะยาวกว่านี้นะ การรีวิวของของผมเนี่ย จะพูดว่าการรีวิวได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะว่า ว่ามันเป็นการรีวิวหรืออะไรหรือเปล่า แล้วก็ช่างแม่งเถอะเอ๊ะสำหรับไมค์ตัวนี้นะครับ Fifine เค หกเก้าศูนย์ นะครับ ก็บอกได้เลยว่าประทับใจมากเนาะ โหมดทุกโหมดในไมค์ตัวเนี้ยสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับ ไม่เหมือนอ่ารุ่นบางรุ่นนะ อันนี้ผมขอเทียบเลยกับอ่านับโวนะครับ นับบูหรือนับโวนะครับ ตัวหนึ่งที่ผมเคยใช้ที่พี่นพเคยรีวิวนะ เป็นไมค์ condenser เหมือนกันนี่แหละ ไมค์ condenser ยู เอส บี เนี่ย ตัวนั้นผมมองว่าเนื้อเสียงมันไม่ใช่นะ หรือไม่ก็อาจจะมันไม่เข้ากับเสียงผมด้วยแหละสำหรับการเลือกไมค์เนี่ย ผมมองว่ามันต้องเลือกให้เข้ากับเสียงตัวเองด้วยเนาะ หลังจากที่ผมซื้อน้ำปูมาใช้แล้วก็ขายทิ้งไป ผมก็ได้ซื้อ Razer เอ่อ Silent X ตอนนั้นราคาอยู่ที่ประมาณ สามพัน มั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเอามาใช้ได้ประมาณปี ปีกว่าๆ คือดีชอบเลยแหละ มันเสียงมันเสียงผมเลยอะ แต่ถามว่าเนื้อเสียงมันดีมากไหมก็ ไม่รู้อะ ให้ทุกคนตัดสินใจกันเองแล้วกัน สำหรับคลิปที่ผ่านๆมาของผมนะ ก็คลิป อ่า ก่อนหน้านี้จะใช้แต่ Razer Silent X มาโดยตลอดนะครับ จริงๆก็ถ้ามีโอกาสก็จะได้ ถ้า ถ้ามีโอกาสนะ ผมก็จะซื้อกลับมานะ เพราะว่าผมเป็นแบบพวกบ้า Razer อะ ไอ้เหี้ยเสื้อกูยังเป็น Razer เลย ไอ้สัส คือของบนโต๊ะผมเนี่ย คือหมดกับ Razer ไปหลายอย่างมากเลยเนาะ แต่ว่าก็สู้พี่ๆที่ซื้อเป็นแบบพวกของ rare ไม่ได้นะ เพราะผมก็เพิ่งมาเก็บเหมือนกัน จริงๆก็รู้จัก Razer มาตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่าไม่มีตังค์นะครับ ไม่มีโอกาสได้เก็บ ตอนนี้ก็พอมีเงินแล้วพอทำอะไรได้เนาะ ก็เลยอยากเก็บให้มันครบๆหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขายทิ้งไปเพื่อมาซื้อ อ่า Fifine k หกเก้าศูนย์ นะครับ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วเนาะ อืม คือ Fifine ตัวเนี้ยดีมากนะ ถ้าอยากเริ่มต้นใหม่หรืออยากทำคลิป อ่า พอดแคสต์ หรือไลฟ์สดอะไรเนี่ย คือผมแนะนำตัวนี้แหละ จริง ตัวเนี้ย Fifine k หกเก้าศูนย์ ตัวเนี้ยดีมากนะครับ ก็คลิปนี้คงหมดจริงๆละ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้ขออะไรมากเนาะ ก็ขอให้กด Subscribe ไว้หน่อยก็ดีเนาะ คือ <laughs> ทำจริงๆผมก็ทำคลิปไปเรื่อยๆแหละเนาะ คลิปนี้ก็คงจบแล้วล่ะ ก็บายครับ